สวัสดีเพื่อนๆชาว TPGamerTV นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Heroes of Newerth กันนะครับ เรามาเล่นใน map DevoWars กันนะครับ
Let's get it on.
ต้องไปดูครับว่ารอบนี้จะชนะไหม เพราะรอบที่แล้วเราเล่นกันไปแพ้ ทั้ง map ก็จะมีแต่ Devo อย่างเดียวเลยนะครับ ให้มาแค่ skill เดียวครับ คือ skill ดึงครับ
All this waiting around is making me hungry.
การที่จะ ชนะได้ครับ นี่ครับ ต้องกำจัดฮีโร่ฝ่ายศัตรูให้ได้ครับ หกสิบ ตัวครับ ใครที่ถึง หกสิบ ตัวก่อนก็เป็นผู้ชนะไปครับ
Three, two, one.
แล้วการชนะในเกมเนี้ย
Feast begin.
มันจะมีลูกเต๋าแจกครับ ทำ quest ประจำวันครับ ว่าชนะกี่เกมชนะติดต่อกัน ห้า เกมเนี่ยครับ ต่อวันนะครับ หรือว่าชนะเกมแรกต่อวันครับ ก็จะได้ลูกเต๋าไปสุ่มอวตารมากมายครับ ใน quest นะครับ สามารถไปดูกันได้ที่เว็บเลยนะครับ
Cherry
เนี่ยไปแล้วโดนดึงแล้วครับ เราก็ดึงมั้งครับเนี่ย โดนครับ อ่า การดึงซ้อนกันสองครั้งนะครับ จะเป็นการฆ่าศัตรูโดยทันทีเลยนะครับ
Nothing will remain. Two souls claimed.
รอเพื่อนดึงมาครับ เราจะลาดเพื่อนครับ อ่า ไม่โดนครับ เฮ้ย โอ้โห หลบ หลบ เพื่อน เพื่อนไปไหน โอ้โห ได้ฆ่านะครับ เราจะมาเล่นแบบฮาๆกันครับ แมปนี้ เนี่ย ดึง ดึงมาสี่ตัวนะ เฮ้ย ไม่ได้ครับ เราไปคนเดียวไม่ได้ครับ ต้องพาเพื่อนไปด้วยครับ ช่วยกันสู้ครับ อ้าว แต่เพื่อนตายไปแล้วเนี่ย โอ้โห โดนดึง ไม่ได้ครับ ต้องเรียกพวกมาช่วยครับ แหม อ่า ได้กลับแล้วครับ อย่างนี้ วิ่งก่อนครับ เข้าเสาฮิวครับ โอ้โห ตายเลย แล้วก็เก็บตังค์ครับ นี่จะเป็นร้านค้าครับ ไว้ซื้อของ แล้วก็เก็บตังค์ครับ จากการค้าพวกนี้ครับ แล้วแต่ละเวลาครับ มันจะมีรูนวิ่งผ่านนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นตังค์ครับ มันจะซุ่มเกิดครับ ตังค์นี้ก็ได้รอบละร้อยครับ ถ้าเก็บโดน ดึงไม่โดนเลย นั่นแหละครับ ไล่ฆ่ามัน นี่ จะดึงแล้วมันจะดึงแล้วมันดึงแล้วลบเอาพวก อืม นี่ เนี่ยโดน นี่ครับซื้ออันนี้ครับ มันจะทำให้ดึงครับ แรงขึ้นครับแล้วก็ไฟลุกครับในเวลาดึงเนี่ยครับจะมีไฟที่ตะขอครับ โอ้โห ต้องซื้อที่ฮิวติดตัวไว้ครับเลือดน้อยไม่ได้ครับอันตราย นี่ครับเสาหนึ่งครับ ก็ซื้อรองเท้าติดไว้ให้วิ่งไวสักหน่อยครับสามารถซื้อได้อัปเกรดได้ถึงพันห้านะครับรองเท้า skill แรกนี่เพิ่ม damage ในการดึงนะครับ skill สองนี้เพิ่มระยะครับดึงไกลๆครับ ส่วน skill สามนี้เวลาดึงครับความเร็วในการดึงนะครับ เนี่ยหืมแทบตายเลย skill สี่นี้มันจะเพิ่มระยะความกว้างครับถ้าไปไกลๆแบบไม่ต้องโดนก็ได้ครับ มันจะทำให้ตะขอใหญ่ครับ มันจะทำให้ดึงได้ง่ายขึ้น นี่ครับกำจัดเพื่อนทิ้งได้ครับ เวลาเพื่อนโดนดึงไป เฮ้ยโอ้โห เราก็จะเน้น skill สองครับ ดึงไกลๆครับ เนี่ยมันปักเสาเราสามารถตีเสามันได้ครับเพื่อไม่ให้มันหิวครับ เนี่ยครับ ท้ายโดยทันทีครับที่ headshot เลยครับเนี่ย ถ้าโดนดึงมาเนี่ยครับเนี่ย เออไม่โดน นี่อะไร ละ ทีสุดท้ายเลยเนี่ย โอ้โหโลภโลภ เอามาดิดึงส่วนกัน เฮ้ยเฮ้ยอื้อหือเกือบโดน เฮ้ยลัดโอ้โห ปักเสาเลยครับเนี่ยเจองี้ปักเสาตีมันครับ นี่ครับดึงพวกมาช่วยครับ เดิน เดินลบครับเดินลบเดินลบโอ้โห ดึงดึง สกอร์ตอนนี้เราก็นำอยู่ตัวหนึ่งครับ เราจะทำการเก็บระเบิด เก็บไม่โดนอ่ะโดนดึงแล้ว โอ้ยระเบิดโอ้โหดีมาก หนีระเบิดก่อนนั่นแหละ ดีมากพวก เนี่ยดึงมาแล้วดึงมาแล้วโอ้โหวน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  เฮ้ยโอ้โห ลบโอ้โห ตายแล้ว นะครับดึงนั่นแหละครับ เราจะออกของกันเฮ้ยโดน ไม่ได้ครับต้องเอาเพื่อนมาสู้ด้วย <laughs> อ้าว หลบครับหลบหลบ หลบโอ้โหดักนะ โดน damage ก่อนนะดึงจะได้แรงๆนะครับ เก็บตังค์ นี่ครับหนึ่งร้อยครับ ออกของครับอันนี้ทำให้เวลาดึงแล้วมันจะที่ slow ครับ ก็เรามาอัพ มีว่าชิ้นซื้อ ก็เพื่อนรองเท้าครับเรื่องห้าครับซื้ออุ้ย งงงง ซื้อฮิวที่ตัวครับ รันเล่นนิดหน่อยแล้วก็ปั๊มสู้นะ นี่ครับโอ้โห ตายก่อนอุตส่าห์ปักเสาแล้วเนี่ย ไม่โดน เกมนี้ฝีมือดึงเนี่ยไม่ค่อยใช้อะไรครับวิ่งกันมั่วครับ ใช้มั่วอย่างเดียวเนี่ยครับ ดึงเพื่อนกลับ อือหือง้างแล้วเนี่ยง้างแล้วเนี่ย ดึงมา โอ้โหไม่โดน เก็บตังค์ครับเก็บตังค์ นี่เฮ้ยลบเฮ้ย ดึงกลับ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 ไปโซ่มาทางนั้นอือหือมันโลภมันโลภ เฮ้ยโซ่เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย เฮ้ยเข้านี่ก่อน โอ้โห โอ้โหโอ้โห วิ่งตามทำไมเฮ้ยลบชุบ อือหือ โอ้ดึงเดียวสองตัวเลย ยอด นี่ยืนทำไมตรงนี้ ไปไหนแล้ว ลบลบ ครับดึงไกลแล้วครับ นี่ครับนี่ช้าเลย ลาดครับ ใจดีครับปักเสาให้เพื่อนหน่อยครับ โอ้โหปักปักกันใหญ่เลยทีนี้ ไป โอ้มาแล้ว มาแล้ว ไปก็ไปเลย เอ้าโหพวก ช่วยด้วย ตายครับตายครับนี้ตายครับตายครับดึงก่อนครับหนึ่งตัวได้ครับอืม
I must save
สกอร์เท่ากันแล้ว
Nothing will remain.
ยันค่าครับ ชนะแล้ว จะชนะแล้ว เนี่ย ชนะแล้วครับ
Nothing will remain.
แล้วสกอร์ให้นำไว้ครับ อ่า ดึงได้ครับ ดึงได้ครับนี้ มาครับ เข้าระเบิดครับ เข้าระเบิดพวกครับ ตายครับ ตายครับ แล้วก็ดึงทิ้ง นี่ครับ โอ้โห แล้วเราก็ไปด้วยครับ โอ้โห ขอสูสีกันมากครับตอนนี้
Be devoured.
ดูก่อน นี่ครับ ยืนทำไมตรงนั้นครับ ยืนทำไม มาครับ ปักเสาครับ นี่ครับ ดึง อื้อหือ พวก ตีเสามัน มันจะได้ฮิวไม่ได้ นั่นแหละ เฮ้ย มันโดนดึงแล้ว โอ้โห ขวางทำไมเล่า เฮ้ย โอ้โห โดนแล้ว ลบลบลบจะดึง ชิง นั่นแหละ ไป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  โอ้โห เราโดนนำแล้ว ยิงมันดิ
Three men down! I repeat, three men down!
ซื้อหิวตัวบ้าง เฮ้ย โอ้โห โดนจะได้ อืม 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 ดึงแรงนะ อืม หือ ซื้อของมา เอ่อ
That avatar is too O P.
ซื้ออะไรดีวะ นี่อัปเกรดเนี่ยครับ สามขั้น แล้วก็ปิดหิว ดึงก่อน อืม
Take two, give nothing back. That avatar is too O P.
นะครับ ปล่อยปั๊มครับ ปั๊มเลือด ได้ไม่ตาย ดึงมั่วครับตอนนี้ ตี อือ ช่วยพวกตี อืม ไปไหน เฮ้ย เฮ้ย ระเบิดหลอน มา เอาพวกกลับเว้ย
Sure to bring your
นี่ครับ ชนะแล้วครับ
I hear they're a lovely snack.
เรียบร้อยครับ อ่า สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบหรือไม่ชอบไงก็กดไลค์กด Subscribe ผมเลยนะครับ หรือว่ามีข้อเสนอดีๆ ที่จะแนะนำผมเล่นในแบบนี้ครับ ก็ ฝากกันไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ